เพราะฉะนั้นชีวิตจะอยู่กับความจริงของชีวิตนี่แหละดีที่สุด ความจริงที่ดีที่สุดเป็นเช่นนี้และความจริงของชีวิตมันก็อยู่กันอย่างที่เป็นนี่แหละมีโควิดระบาดอย่างนี้นี่คือความจริงสถานการณ์ความเป็นอยู่อย่างนี้ ทรัพยากรโลกมีอยู่เท่าที่มีนี้คนมีเท่าที่มีทรัพยากรมีเท่าที่มีอยู่ในโลกเนี่ย มันมีอะไรเท่าไหร่อยู่ตอนนี้มันก็มีเท่าที่มีนี่แหละมันมีเท่าที่มีนี่แหละแล้วประเทศไทยเรามีอะไรก็มีเท่าที่มีนี่แหละในเมื่อมันมีเท่าที่มีก็ทำเท่าที่มีนี่แหละ ทำยังไงจะใช้ปัญญาใช้เท่าที่มีนี่แหละให้มันผาสุกให้ได้ทำไมมันจะผาสุกไม่ได้ก็เราก็ยังทำได้เราก็มีเท่าที่มีใช้เท่าที่มีเนี่ยมีเท่าที่มีใช้เท่าที่มีเท่าที่มีเนี่ยมีทรัพยากรอยู่เท่าไหร่ก็ใช้ทรัพยากรเท่าที่มีนี่แหละให้มันอยู่รอดให้มันอยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องไปยืมเงินใครก็ได้เมืองไทยจริงๆไม่ต้องไปยืมเงินใครก็ได้ใช้เท่าที่มีนี่ก็ได้ถ้าเรียนรู้กันจริงๆนะเรียนรู้กันจริงๆเลยแล้วเอามาปฏิบัติจริงๆเรียนรู้จริงๆเอามาปฏิบัติจริงๆนี่เท่านี้อยู่ได้ ทำไมยังไม่ได้เราก็เจอโควิดเหมือนกันทำไมเราอยู่ได้น่าอยู่ได้ยังเบิกบานด้วยยังผาสุกด้วยแล้วอยู่ได้ยังดีไปข้างหน้าเรื่อยๆด้วย นี่เราทำแบบนี้ทุกวันกินน้อยใช้น้อยทุกวันขยันทุกวันทำงานเต็มที่ทุกวันกินน้อยใช้น้อยทุกวันมันจะดีไปข้างหน้าหรือแย่ลงมันก็ดีไปข้างหน้าเท่านั้นแหละ มันจะอุดมสมบูรณ์ไปข้างหน้าหรือขาดแคลนอุดมสมบูรณ์ไปข้างหน้ามันก็จะอุดมสมบูรณ์ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ายิ่งแบ่งปันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นไงดีไหมก็ดีสิคนในโลกได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์เราได้ประโยชน์ไหมได้เราได้วิบากดี เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะเราก็เอาของเรา เราเอาของเราเราก็อยู่เย็นเป็นสุขใครเอาก็อยู่เย็นเป็นสุขใครไม่เอาก็แล้วไป